ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เราเจอถี่ๆช่วงนี้ก็คือจะเป็นคนที่แบบใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้ว
อ
เพืราะว่ากลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของคนที่มีเงินเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไปนะคะแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาหรือวิวัฒนาการเนี่ยให้มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆตัวผู้ลงทุนเองเนี่ยเวลาที่เรามีเอ๊ะต้องเอ๊ะนิดหนึ่งว่าเวลาที่เราเจอผลตอบแทนสูงๆมีคนที่เป็นแบบคนน่าเชื่อถือมาคุยมาพูดอย่างเงี้ยนะคะในในในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้ให้ระมัดระวัง
ม อืม ค่ะ อืม ข่าวการหลอกลงทุนมีมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีทีท่าว่าจะมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไง สกัดกั้นกันยังไง เรามาพูดคุยกับคุณอาชินี ปัทมสุคน ผู้ช่วยเลขาธิการและหัวหน้าศูนย์รับเรื่องร้องเรียน สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สวัสดีค่ะพี่สอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้สำนักข่าว InfoQuest ก็อยากจะมาสอบถามถึงเรื่องเอ่อเรื่องการหลอกลงทุนนะคะ ว่าดูแล้วทิศทางเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่มันจะมีการเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าคะ หรือว่ามันจะมาจากช่องทางไหน
ก็กลต.นะคะก็ได้พบในเรื่องของการที่หลอกลงทุนผ่านออนไลน์อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเป็นจำนวนมากนะคะตัวประชาชนเองก็เดือดร้อนแล้วก็มีความเสี่ยงจากการหลอกลงทุนเนี่ยแทบจะทุกวินาทีนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ตัวสำนักงานเองก็พยายามที่จะทำให้ปิดกั้นโดยการที่จะให้เนื้อหาของมิจฉาชีพเนี่ยอยู่ในโซเชียลมีเดียให้น้อยที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เพื่อให้ประชาชนถูกหลอกน้อยลงที่เราได้รับการแจ้งเบาะแสหรือที่เราพบอยู่ตอนนี้ก็คือว่ามีการหลอกลงทุนโดยการที่แอบอ้างชื่อหน่วยงาน
อืม แสดง ค่ะ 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 อา อา
นะคะที่มีความน่าเชื่อถือหรือว่าแอบอ้างเป็นผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนผู้บริหารของสำนักงานกลต.
อืม อา ค่ะ
หรือบางทีก็จะมีการแอบอ้างโดยการปลอมเป็นผู้แนะนำการลงทุนที่อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานหรือว่าปลอมใบอนุญาตเป็นต้น
อืมๆ อ๋อค่ะ
เราก็จะเจออยู่ตอนนี้อย่างเช่นว่าปลอมเพื่อพนักงานบัตรพนักงานเนี่ยนะคะของบล.นะคะในการที่จะติดต่อกับตัวผู้ลงทุน
อืม อืมๆ โอ้โฮ
เวลาที่ผู้ลงทุนไป search ชื่อ
ค่ะ อืม
แต่อันนี้ก็จะเจอว่าเป็นคนแนะนำการลงทุนจริงๆแต่ตัวเขาเองไม่ได้เป็นคนหลอกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา อาหลอกซ้อนหลอก
หลอกซ้อนหลอกอีกทีนึงค่ะซึ่งเราก็จะเจอตรงนี้อยู่อยู่เนืองๆก็วิวัฒนาการก็ไปได้รวดเร็วมากๆ
อื มๆๆ อืม ทำไมประชาชนหรือผู้ลงทุนเนี่ยถึงโดนหลอกได้ง่ายหรือมีการหลอกลวงได้แบบบ่อยถี่เหลือเกิน
ค่ะเพราะต้องเรียกว่ามิจฉาชีพเนี่ยเวลาที่เขาหลอกลงทุนเนี่ยเขาก็จะสร้างความน่าเชื่อถือที่มากขึ้นไปเรื่อยๆเช่นเป็นผู้บริหารของกลต.
อืม อืม อือฮึ อ๋อค่ะ
แต่เออมีรูปมีอะไรรายละเอียดครบเสร็จเลยแล้วก็มีแบบว่าเป็นผู้บริหารของบจ.
ค่ะ
นะคะมามาเป็นการชักชวนหรือว่ามีการแบบแอบอ้างโลโก้หรือว่าบางทีอย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะเป็นพนักงานของวลเนี่ยเข้าไปหลอกชักชวนอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือบอกว่าเอ้ยไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้มากก็สามารถจะลงทุนได้ประชาชนพอเห็นแบบเออมีความน่าเชื่อถือเนี่ยก็เข้าไปลงทุนค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม อืม อืมอืม อืม อย่างที่เคยเห็นนะคะว่าเขามีการจูงใจเรื่องของตัวเลขผลตอบแทนสูงๆเช่น
ค่ะ
ลงทุน สามพัน ได้กลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยมีมีเยอะไหมคะประมาณประมาณนี้อืม
ค่ะ เยอะมากเลยค่ะหรือบางทีแบบว่าลงทุนเอ่อจำนวนไม่ต้องเยอะมากแต่ได้ปันผลเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้แบบดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนที่ที่มันน่าจูงใจ
ค่ะ อ่า น่าจูงใจ อ่า
แล้วก็เนี่ยคืออันนี้ต้องต้องเตือนให้ระวังเลยนะคะกับการที่แบบผลตอบแทนที่สูงมากๆเกินจริงหรือว่าไม่มีที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระมัดระวัง
ค่ะ อืมอืมอืม พี่มองผลกระทบจากเรื่องการหลอกลงทุนไปยังไงบ้างคะมันมันจะมีผลกระทบขนาดไหน
จริงๆต้องบอกบอกว่าเรื่องการหลอกลงทุนค่ะจริงๆไม่ได้กระทบแค่ตลาดทุนไทยนะ
ต่อตลาดทุนไทยนะ อ่าฮะ
กระทบทั้งตัวสังคมและเศรษฐกิจของประเทศเลยด้วยซ้ำเพราะต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าบางคนเนี่ยที่เราเจอก็คือว่าเป็นคนที่เก็บออมเพื่อจะใช้ยามเกษียณนะคะแล้วก็มีชีวิตบั้นปลายที่ดีมีผลตอบแทนที่ดีไม่เป็นภาระกับลูกหลาน
อืม แก่อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พอมาถูกหลอกเนี่ยมันแทบจะหมดตรงนี้ไปเลย
อืมใช่
แล้วก็จริงๆจากเอ่อ เมื่อเร็วๆนี้เองเนี่ยนะคะเมื่อสักเจ็ดธันวาเนี่ยก็มีการมีข่าวออกมาจากไทยโพลิสออนไลน์
ค่ะ อืมอืม อืม
ก็จะมีบอกบอกว่ามูลค่าในการหลอกลงทุนที่เกิดความเสียหายเนี่ยถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท
เยอะมาก
เยอะมากๆค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางด้าน
เยอะมาก
digital asset เนี่ยก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท
อือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่ามันสูงมากๆเพราะฉะนั้นกระทบเศรษฐกิจทั้งประเทศเลยล่ะค่ะพอแอบอ้างความเป็นตลาดทุนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นหน่วยงานบลจเนี่ยประชาชนที่ถูกหลอกเนี่ยก็จะมีภาพจำ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะในเรื่องของการที่บอกว่าเออพอไปลงทุนแล้วอาจจะโดนหลอกได้ก็จะทำให้รู้สึกไม่ดีหรือว่ากล้าไม่กล้าที่จะลงทุนในตลาดทุนซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องรีบแก้ไขค่ะมีโดนหลอกลงทุนเสียเงินหลายล้านอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่อยู่อยู่เรื่อยๆเนืองๆอย่างต่อเนื่อง
อืมอืม แล้วช่วงอายุคนที่โดนหลอกลงทุนนะคะ
เออช่วงอายุเนี่ยมีหลากหลายนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เราเจอถี่ๆช่วงนี้ก็คือจะเป็นเอ่อคนที่แบบใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้วเพืราะว่าเอ่อกลุ่มกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของคนที่มีเงินนะคะแล้วก็เพิ่งได้เงินก้อนมาไม่ว่าจะเป็นเงินสำรองเลี้ยงชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็อันนี้ก็คือเอ่ออยากที่จะลงทุนเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนไม่เป็นภาระกับครอบครัว
อืม อ ม อ่า ค่ะ อืมอืม ค่ะ อา
อันนี้ค่ะก็จะเป็นเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพ
อาอา
ค่ะ
ปัจจุบันมีการรับเรื่องร้องเรียนพวกนี้ยังไงบ้างอะคะ
เอ่ออย่างที่เรียนนะคะว่าตัวสายด่วนหลอกลงทุนเนี่ยเราเพิ่งเปิดเมื่อวันที่หกพฤศจิกาที่ผ่านมา
อา อ๋อค่ะ ค่ะ
จนถึงณวันที่สามสิบพฤศจิกเนี่ยมีคนแจ้งเบาะแสเรื่องร้องเรียนมาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสองร้อยสองเคสนะคะแล้วใช่เดือนยังไม่ถึงเดือนดีเลยค่ะ
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง ยังไม่ถึงเดือนก็สองร้อยเคสแล้ว
ค่ะแล้วเราก็ปิดปิดกั้นไปแล้วเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ช่วยได้บ้างไหม
จริงๆต้องบอกว่าช่วยช่วยช่วยได้มากเลยนะคะแต่เพียงแต่ว่าต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไปนะคะแล้วก็มิจฉาชีพเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาหรือวิวัฒนาการเนี่ยให้มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องตามให้ทันนะคะ
อืม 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 ไม่ทราบว่าอย่างกลตเนี่ยเรามีวิธีการจัดการสกัดกั้นอย่างที่พี่บอกหรือจะมีการประสานงานทำให้มันเกิด
อืมค่ะ
Impact ในการป้องกันป้องกันแล้วก็ปราบปรามกับกับการหลอกลงทุนแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆต้องบอกบอกว่าในเรื่องของการคุ้มครองผู้ลงทุน
ค่ะ
ถือเป็นภารกิจหลักภารกิจหนึ่งเลยของสำนักงานกลต.
อืม
เราได้ทำในหลายๆวิธีค่ะเช่นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะ
ค่ะ
เราก็พยายามทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดให้เกิดความรอบคอบรัดกุมแล้วก็โปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะสิ่งที่เราพยายามที่จะดูแลก็คือว่าพยายามหาเครื่องมือต่างๆให้กับตัวผู้ลงทุน
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นมีเรื่องของ เอส อี ซี Check First ให้ผู้ลงทุนสามารถเข้ามาตรวจสอบได้ว่าคนนี้ใช่คนที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานหรือเปล่า
อ
หรือว่าเราเจือคนที่แบบไม่ได้รับใบอนุญาตมาเถื่อนหรือว่ามาดำเนินการเราก็จะขึ้น
ม
Investor Alert อันนี้ก็คือว่าเราจะมี Investor Alert สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ของกลต.ได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะอันนี้ก็คือเข้ามาดูได้เลย
อ่า
แล้วก็เราก็จะมีอีกหลายๆหลายๆอย่างเช่น
ค่ะ
Scam Center ก็จะมีรูปแบบการหลอกรูปแบบใหม่ๆเราก็พยายามให้เอ่อ investor เนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆว่าติดปีกให้ investor สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่ารูปแบบนี้นะสิ่งสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเมื่อกี้นี่คุณลินถามบอกว่าเอ๊ะแล้วเรามีการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆหรือเปล่าเนี่ย
อืมอืม
ต้องบอกว่าเราร่วมกับหน่วยงานเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าหลอกลงทุนมันมีหลายรูปแบบ
อืม ค่ะ
นะคะสิ่งที่เราร่วมหลักๆเลยก็คืออย่างเช่นว่าเราร่วมกับ Meta นะคะ
เมตา
ไทยไทยแลนด์เพื่อที่จะทำในเรื่องของการสกัดกั้นในเรื่องของ Instagram Facebook อย่างที่เราบอกว่าออนไลน์มันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ร่วมกับ
อืม ค่ะค่ะ
ไลน์ ในการที่ปิดกั้น
อะ
ซึ่งค่าเฉลี่ยที่เราเปิดศูนย์มาเนี่ยก็คือเปิดเรื่องสายด่วนหลอกลงทุนมาเนี่ยค่าเฉลี่ยในการปิดกั้นเนี่ยอยู่ประมาณไม่เกิน
ฮะ อืม
สี่สิบแปด ชั่วโมงนับจากที่รับแจ้งนะคะซึ่งอันนี้ก็รวดเร็วมาก
อืม อืม
รวมทั้งเราก็มีการประสานกับทางด้าน เอ โอ ซี ในการที่ระงับยับยั้งในเรื่องของบัญชีของมิจฉาชีพ
อืม อ๋อ เอ โอ ซี นี่คือสมาคมธนาคารไทยป่ะ
ใช่ค่ะจะร่วมกับสมาคมธนาคารด้วยแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
anti fake news ในการที่สามารถจะแจ้งเตือนประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยกรณีที่เป็นเรื่องของเอ่อพวก
อืม อืม ค่ะ
forex ต่างๆนะคะแล้วเราก็จะมีการร่วมกับเอ่อสสคในการที่จะในเรื่องของการแชร์ลูกโซ่
อ๋อฮะอะฮะ ค่ะ อะฮะ
เราก็จะร่วมอีกหลายปาร์ตี้รวมทั้งเราก็เป็นพันธมิตรกับเรื่องของเอ่อจับโกงหลอกลงทุนของตลาดหลักทรัพย์ซึ่งอันนี้ก็จะร่วมกันในการประชาสัมพันธ์
อ๋อค่ะ อืม
ในการที่ดำเนินการต่างๆซึ่งอันนี้เราก็ร่วมกับหลายๆพันธมิตรมากค่ะคิดว่ากระจายไปสู่ประชาชนได้วงกว้างแต่เพียงแต่ต้องต้องเรียนให้ทราบเลยนะคะว่าไม่ใช่แปลว่ามันจะหมดไปในวันนี้นะคะเพราะมิจฉาชีพก็พยายามพัฒนาตัวเองเพื่อจะกลับมาหลอกคนได้ในหลายๆรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้ลงทุนเองเนี่ยเวลาที่เรา
อืมอืม อืม ค่ะ อืม อือฮึ
มีเอ๊ะต้องเอ๊ะนิดหนึ่งว่าเวลาที่เราเจอผลตอบแทนสูงๆมีคนที่เป็นแบบคนน่าเชื่อถือมาคุยมาพูดอย่างเงี้ยนะคะในในในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้ให้ระมัดระวัง
ค่ะ อืม อืม
ก็อาจจะต้องมีการ cross check นิดนึง
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สองมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ข้อมูลกับทาง InfoQuest ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ